สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าใหญ่ก็จะมาคุยเรื่องว่า ในการเรียนการสอนเนี่ย ถ้าเกิดเราจะประเมินศักยภาพของผู้เรียน ตาม อะไรการจำกัดเวลา ของผู้สอน กับการจำกัดเวลาของผู้เรียนเนี่ย อันไหนมันจะดีกว่ากัน นะคะ ถ้าเราจำกัด เวลาของผู้ผู้สอน นั่นก็คือว่าเวลาเราสอนเนี่ย เราบอกเวลาเราจำกัดเรา เราจำกัดว่าเนี่ยเหลือเวลาแค่ สองนาทีสามนาทีอย่างเงี้ย เพื่อที่จะ ทำการประเมินอะไรสักอย่างหนึ่งในที่นี้เนี่ย ย่าเห็นมาจากการให้เขียน เขียนคำศัพท์นะคะเขียน คำศัพท์ภาษาไทยเนี่ยอะไรเงี้ย ครูก็มีเวลาเท่านี้ครูก็บอกว่า เอ้า เขียนแค่สิบคำนี้นะเขียนตามคำบอกสิบคำนี้ก็ นั่นไปครูก็จับเวลาของครูนะครูมีเวลาแค่ไหนครูก็ บอกไปเอาสิบคำเนี่ยก็แค่เนี้ย เพราะว่ามีเวลาจำกัดเราก็ให้แค่สิบคำ ก็นักเรียนก็ได้สิบคำนั้นที่เตรียมมาหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็น assignment ให้ให้จำมาแล้วก็มาทดสอบ อ่า ก็จะได้สิบคำถูกผิดก็ว่ากัน นะคะแล้วก็ประเมินไปวันนี้ได้ ห้าคะแนนวันนี้ได้หกวันนี้ได้เจ็ดวันนี้ได้สิบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นักเรียนก็ ดีดีมากพอใช้ นั่นคือสิ่งที่ได้รับนะคะเป็นปกติ แต่อีกอย่างหนึ่ง นะคะก็คือมีลิมิตเวลาให้กับผู้เรียน นะเราก็จะดูให้ให้ผู้เรียนเอาผู้เรียน เราก็ มองเนี่ยแหละ เราก็มีสมุดเล่มหนึ่งที่เขามี assignment มา แล้วเราก็ พูดต่อไปเรื่อยๆคำนี้ได้ไหมคำนี้ได้ไหมคำนี้ได้ไหมไปเรื่อยๆเรามีกำหนดเวลาไว้อ้าวห้านาทีสิบนาที ห้านาทีสิบนาที ทำไป ไปเรื่อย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 ห้านาทียัง ยังยังก็ไปเรื่อยไปอีกไปอีกไปอีก ปรากฏว่า จาก ถ้าครูบอกสิบคำ อันนี้เนี่ยเราดู ใช้เวลาเพียงนิดเดียวเนี่ย นักเรียนสามารถที่จะ เรียนรู้นะจากการเขียนเนี่ยทั้งที่ทำได้ทำไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะก็คือเรียนรู้ไปเนี่ยได้จำนวนเยอะมาก นะคะก็ทำให้คิดว่า กับการที่เรียนกับครูได้สิบคำ แล้วเรามาทำเองโดยการที่กำหนดเวลาที่จะ ทำกิจกรรมนั้นด้วยกันนะโดยอ่ะโอเคผู้เรียน เดี๋ยวห้านาทีสิบนาทีนี้นะอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าจะทำได้เป็น สามสิบ สี่สิบ คำ นะคะได้ ได้เยอะมาก นะคะอันนี้เป็นข้อพิสูจน์อันหนึ่ง นะคะเป็นข้อพิสูจน์อันหนึ่งของการ เรียนรู้ด้วยตนเอง นะคะถ้าท่านผู้ปกครองนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ย คุณอย่าไปคิดว่าอู้ ให้ศัพท์เด็กมาเป็นพันพันพันสองพันคำเด็กจะไปท่องจะไป เรียนรู้หรือฝึกฝนได้ยังไง เยอะแยะมากมายเห็นแล้วก็ท้อ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ลองไปใช้ดู นะคะวันหนึ่งเนี่ยแทบจะได้หนึ่งหน้ากระดาษ หนึ่งหน้านี่ก็ เหมือนจะเฉียดเฉียดร้อยคำ นะคะเฉียดเฉียดร้อยคำ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะหมดเทอมเนี่ย ได้ไปหลายทีเดียวล่ะ นะคะได้ไปหลายทีเดียวเพราะฉะนั้นก็อยากจะมาฝากว่าการเรียนรู้ด้วยตนเองเนี่ยในในบาง ทักษะหรือในบางกิจกรรมเนี่ยมันได้ประโยชน์มาก นะคะอย่าไปมัวช้าทำตาม assignment ของครูซึ่งครูเขามีข้อจำกัดทางเวลาในการสอนของเขาอยู่แล้ว เราอยู่บ้านเราไม่มีข้อจำกัดตรงนั้นใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอาจจะ จำกัดให้กับ ผู้ ผู้เรียน เออเผื่อไปทำกิจกรรมอื่นไปเที่ยวไปอะไรอย่างนั้น นะคะเราสามารถทำได้ ดีกว่าเยอะเลย นะคะดีกว่าเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝาก นะคะฝากแนวคิดนี้ ไว้สำหรับ ผู้เรียนนะคะและผู้ปกครอง นะคะที่อยู่ที่บ้านว่า ลองพยายามเปลี่ยนคอนเซปต์ที่จะฝากลูกไว้กับคุณครูตลอดเวลามาเป็นฝากไว้กับ ผู้ปกครองที่บ้านคุณพ่อคุณแม่นะคะที่บ้านบ้าง ก็จะดีนะคะก็จะเพิ่ม ศักยภาพให้ผู้เรียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขอฝากไว้สำหรับ สิ่งสิ่งนี้ซึ่งซึ่งย่าก็ค้นพบมาจากตัวเอง นะคะโอเคค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก ทิปดีๆไว้สำหรับ วันนี้แค่เท่านี้ก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามย่าใหญ่ ในคลิปต่อๆไปนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ